ขับรถไปกลับ สี่ ชั่วโมงเพื่อกินข้าวแช่สองร้านแห่งเมืองเพชรบุร
หน้าร้อีน
นี่น้องก็คืองอแงมากอยากกินข้าวแช่ ขอบคุณเตยนะจ๊ะที่ขับรถมาให้ เริ่มที่ร้านแรกข้าวแช่แม่ออนตลาดริมน้ำเพชรบุรีร้านนี้คนแนะนำน้องมาเยอะมากๆ
ร้าน
คือข้าวแช่เมืองเพชรเนี่ยจะมีข้าวลอยน้ำดอกมะลิมาพร้อมกับเครื่องสามอย่าง อันแรกเลยคือผักกาดหวาน ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมากๆทุกคน คือมันหวานกำลังดีด้วยลูกกะปิแล้วก็ปลาหวาน
ต่อ
คือโดยรวมเนี่ยเครื่องจะออกหวานๆหน่อยแต่พอกินพร้อมกับข้าวแช่เย็นๆชื่นใจเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆทุกคนแถมค่าเสียหายก็คือน่ารักมากจ้าชุดละสองห้าแบกกลับบ้านไปเลยจุกๆ
ถูก แบก
ต่อที่ร้านสองข้าวแช่ป้าเอื้อน จะอยู่แถวสถานีกาชาดนะเครื่องเนี่ยก็มาคล้ายๆกับร้านแรกเลยแต่ตัวผักกาดหวานแล้วก็ปลาหวานเนี่ยจะออกหวานแล้วก็เหนียวกว่าหน่อย
เครื่อง แต่
ส่วนตัวน้องจะชอบลูกกะปิของร้านนี้ ในฐานะที่เป็นคนรักข้าวแช่นะ
ใน
น้องถูกใจมากเลยสำคัญเนี่ยข้าวแช่ที่นี่สามารถกินได้ทั้งปีด้วยจ้า
ที่
ไม่ได้มีแค่